พี่น้องจ๋าพามาเบิ่งดอกลูกพรุนป่าจ้ะ นี่เป็นต้นของลูกพรุนป่าเด้อค่ะเด้อ นี่นะคะ นี่นะคะ เกิดอยู่ในป่าค่ะ ผู้ใดเอาขยะมาถิ่มอยู่นี่เนาะ นี่ค่ะ ผึ้งก็หลายหลายค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งดีๆค่ะ โอ้ย ย้านตกค่ะ ดอกลูกพรุนป่าค่ะ ยามเป็นหน่วยก็ดกดก กินบ่หวาดบ่ไหวดอกค่ะ คนอยู่นี่เขาเจ้าบ่เก็บกินกันเนาะ มีแต่เฮาล่ะค่ะ หาเก็บสรรมากินลองเบิ่ง ว่ามันก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ เอามาตำใส่น้ำปลาแดกนัวๆ คอยเบิ่งต่อไปเด้อค่ะเด้อ คันเป็นหน่วยแล้วเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งค่ะ นี่ก็คือดอกลูกพรุนป่าค่ะ เสียงผึ้งตอมวึ้งๆอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกของเขาก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งค่ะ เป็นต้นลูกพรุนป่า ดอกของเขาก็งามงามเนาะค่ะเนาะ ดอกกำลังบานค่ะ ขาวเต็มไปหมดอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย ต้นนี้เกิดอยู่ข้างทาง รถแล่นไปแล่นมาค่ะ ต้นนี้ พุ้นนะคะ ดอกของเขา บานเต็มที่แล้วก็จะแม่นขาวจากผากงามฮักษาพุ้นค่ะ ย้อยลงไปฮอดดินค่ะ พุ้นนะคะ ดกคือกันค่ะต้นนี้ค่ะ คือว่าล่ะค่ะ คนอยู่นี่เขาเจ้าบ่ค่อยเก็บกินกันค่ะ บ่มีเลยล่ะค่ะ ก็สิมีแต่ผู้ขานี่ล่ะ คนไทยนี่ล่ะค่ะ เห็นกะเอามาซิมแหน่จักหน่อย สวยงามค่ะ สวยงาม ไปละค่ะ ขอบคุณนะคะเด้อ ที่เข้ามารับชมช่องของแม่ปีน่าเนาะค่ะเนาะ ไปละค่ะ